สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จะดาวโจนส์รอบปกติ แนวทางค่ำคืนของวันที่ สำหรับดาวโจนส์คืนนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายเนาะ แนวทางดาวโจนส์ของวันที่ยี่ ยี่สิบหกเนาะ วันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ดจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละกะตามเคยจ้า สำหรับผลดาวโจนส์ของมื้อวานจะวันที่ยี่สิบห้า สำหรับวันที่ยี่สิบห้าแนวทางดาวโจนส์รอบปกติเลขเด่นให้เด่นหกกับแปดจ้า สำหรับผล บนเข้ามาสาม เก้าหนึ่งล่างสามแปดอ่าสำหรับแนวทางของเฮาสามแปดเข้าตัวกลับแปดสามมาเน้นๆเลยเนาะ อ่าเต็มๆเลยเน้นๆเลยเด่นแปดรุ่นแปดของเฮามาจ้าสำหรับบนนี่เข้ามาสามเก้าหนึ่งเนาะของเฮามีหกหนึ่งจากเข้ามาเก้าหนึ่งโอ้โหถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะได้นำไปเป็นแนวทางและกับหัวนี่ บนหลังเลยเนาะ อ่าสำหรับดาวโจนส์ของวันที่ยี่สิบห้าจะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามหลักการแต่สำหรับแนวทางของเฮาดาวโจนส์ช่วงนี้ถือว่าปังเนาะมาได้แบบต่อเนื่องอาทิตย์นี้ถ้าจำบ่ผิดน่าสิพลาดไปแค่มื้อเดียวเองละมั้งถ้าจำบ่ผิดเด้อจ้ะ อ่าสำหรับมื้อนี้รุ่นต่อจ้า แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นเนาะจะจังได้ก็รับชมไว้เป็นแนวทางละค่ะเนาะมีตัวหมักตัวชอบคอยตามจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็ฝากด้วยละค่ะเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจะฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อสิได้ บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ามีหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเซ็งจ้าหุ้นดาวโจนส์ฮานอย ลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันจ้า สำหรับแนวทางของแอดจอยนี่คือรับชมได้แค่ผ่านทาง YouTube ช่องทางเดียวจะบ่มีกลุ่มและก็บ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้าถ้าสนใจแนวทางก็คือรับชมผ่าน YouTube ได้โดยตรงเลยสองทางเดียวจ้า สำหรับดาวโจนส์มื้อนี้วันที่ยี่สิบหก เลขเด่นมื้อนี้ให้เด่นสี่กับเจ็ด วิ่งลูดจ้ะใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวใดชอบตัวใดถามมักถ้าชอบวิ่งลูดได้จ้า จับคู่เด่นสี่วิ่งลูดสี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่งสี่สอง สำหรับเด่นเจ็ด แปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งโอ้โหเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองจะสำหรับเด่นเจ็ดดูเจ็ดตัวประกบคู่ก็ตามนี้เลยจ้ะสำหรับโต๊ะเน้นจ้ะเด่นเจ็ดมื้อนี้เน้นเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด เด่นสี่เน้นสี่ หนึ่งสี่สอง เบอร์เลขเด่นเจ็ดเจ็ดแปดแปดมื้อนี้เขาเน้นเจ็ดเจ็ด เห็นสัตว์อยู่เนาะ โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติแนวทางวันที่ยี่สิบหกจ้ะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆเด้งๆ เต็มเต็มบนล่างราคาเนาะจ้ะเอาก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งราคาเนาะมีตัวหมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวหมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่ สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็มีหลุดจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจ้ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า